กราบทักทายสบายดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้พาพี่พี่น้องมาเปิดคลิปกับแม่บัวอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะ โค้งสุดท้ายนี่สำคัญเลยครับผมท่านผู้ชมผีตาจันมากมาก มาอีหลีครับผมมาเมื่อคืนหมาดๆเลย มางวดที่ผ่านมานี่พอเที่ยงบอกอยู่ได้ครับเพิ่นมาช่วงหลังๆนี่ ประมาณห้าหกงวดมั้งขึ้นลงขึ้นลงแต้มหนึงจังซี่แหมครับผมท่านผู้ชม แล้วงวดที่ผ่านมาคือกันเพิ่นให้ห้าเจ็ดเก้า ถ้าขึ้นตัวหน้าเนาะมันก็เป็นแปดเก้า ถ้าลงตัวหลังมันก็เป็นเจ็ดแปดเข้าทั้งล่างทั้งบนเลยครับผมท่านผู้ชม แน่นอนอยู่ได้ เพราะเที่ยงจะย้ำอยู่เสมอว่าขันผีตาจันนี่ซื้อขึ้นซื้อลงน้ำ เอาเนาะครับผมเนาะ แม่บัวบามาเมื่อคืนหมาดๆครับผมผีตาจันมาหาอีกแล้ว มาหามักจะมาโค้งสุดท้ายเดี๋ยวไปถามฟังน้ำกันครับว่าเรื่องราวสิเป็นอย่างไรตัวเลขสิเป็นตัวใดถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ต้องไปฟังจากปากแม่บัวเนาะครับผมเนาะแล้วก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับแม่บัวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สำคัญแน่นอนมากๆโค้งสุดท้ายเนาะตาจันเนาะ
แม่น
ตอนคลิปแรกนั้นเป็นผู้ใดก็มากกว่าคุณยายทั้งใดก็
คุณยายทั้งลุ่ม วัดลุ่ม
คุณยายวัดลุม
ผีป่าช้าวัดผีป่าช้าวัด
อ๋อเป็น
วัดร้างวัดอิหยังเพิ่นก็
เหมือนวัดล่างเป็นเป็นหมู่บ้านล่าง
มันวัดผีป่าช้า
เป็นหมู่บ้านล่างแต่ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นไปซื้อที่แล้วเพิ่นไปสร้างวัดอยู่หัน
เออ
ถึงจะแม่น เพิ่นมาว่าจังไดก็คุณยายเพิ่นมาว่าจังไดก็พอเที่ยงก็จื้อบ่ได้ล่ะ
คุณยายมาว่าพาไปหาหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้ขี่ซ้อนท้ายรถเพิ่นไป มามามาขึ้นรถเพิ่นว่า ไปนำกันเพิ่นว่า
อืม
ไปหาหน่อไม้ก็ไปฮอดเพิ่นก็เลยเอา ข้าวให้ปั้นหนึ่งกับหนังเส้นหนึ่ง
อ่ะ มาเป็นอย่างเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเต็มๆก็ย้อนไปเบิ่งได้ครับผม นั่นเป็นคลิปของคุณยาย อันนี้มาฟังเบิ่งครับผมว่าพี่ตาจันมาเมื่อคืนนี่มาบอกจังไดก็แม่บัว ไปเมืองลุมมาอีกคือเก่าหรือบ่
เพิ่นไปเมืองลุมขี่ขี่เกวียนเด้บัดนี้ขี่เกวียน
แน่ อย่า อย่าตีอย่างงี้
ขี่เกวียนไปเมืองลุม
อ๋อขี้เกียจไปบ่บัดนี้
แม่นขี่เกวียนไป ไปกองสลาก
เออ
ไปกองสลากเลยงวดนี้
กองสลากแต่ไปเมืองลุม
แม่นไปเมืองลุม
ห่วย
เมืองลุมนั้นมีกองสลากเขาอยู่เมืองลุมน่ะ
อ๋อ
บ่แม่นกองสลากเมืองไทยเดะ
มองเพิ่นเปียวโฉกก็หลามาให้ให้พี่ให้น้องก็ย้อนละ
แม่น แม่นอยู่หม้องหั้นล่ะ ขี่เกวียนลงไปเลย ขี่ลงไปไปฮอด ไปฮอดมันมีร่องเนาะ ข้ามร่องบ่ได้บัดนี้ หาทางข้ามร่อง สิไปหากองสลาก พอดีเขาเฮ็ดอันนั้นสะพานไว้พอดี
สะพานแนวใดล่ะบัดนี้
สะพานไม้ สะพานไม้แบบโบราณสะพานเก่าๆอันแบบอันนั้นนะที่คือจังว่า มันเป็น เสือกอันอีหยังก็เป็นสะพานสะพานแม่นสะพานแขวนน่ะล่ะ
โอ้สะพานแขวน สะพานแขวน
แม่น
เอาเสือกโอ้ย
เอาเสือกโหนเอาเสือกผูกนะผูกข้างนั่นข้างนี่นะ
อ๋อ เออสะพานแขวนสะพานแขวน
แม่นก็เลยข้ามไปจั่งซั้นล่ะเพราะว่า เมืองลุ่มมันก็ต้องมีสะพานแบบนั้นมันคือสะพานคือบ้านเฮา
บ่ฮู้คือกันนะบ่เคยไป
เออ สะพานอันที่โดดกวยซ้ายกวยขวานั่นล่ะแม่น
อ้าวบ่ว่ากันละ
บัดเพิ่นก็ได้ไปไปนั่ง ไปนั่งกองสลากเลยเลยล่ะบัดนี้ ไปเบิ่งเขา
ไปเบิ่งเขาออกเลข
แม่นไปเบิ่งเขาออกเลข
อ๋อ
ไปไปก็นั่งคือเก่าล่ะไป บ่นั่งนั่งคือเก่าแต่ว่าคนหลายหลายเด้อยู่หม้องกองสลากนั่น แต่ว่าเพิ่นไปนั่งอยู่ทางข้าง
ของเขาเจ้ามีโต๊ะคือบ้านเฮาอยู่บ่หรือ
ก็มีอันวงกลมนั่นล่ะ
บ่แม่โต๊ะนั่งน่ะแม่
โต๊ะนั่งน่ะมันเป็นไม้โอ้มันเป็นอันไม้โต๊ะไม้
โต๊ะไม้โอ
แม่น
้
เขานั่งทางรุมแต่ว่าเราไปนั่งใกล้เขาพุ่น
ไปนั่งไก่เขากำลังสิออกเลขนั่น
แม่น
อ๋อ
ไปนั่งพุ่นเลย แนมเพิ่นว่า เพิ่นก็แนมไปแนมไปเพิ่นเพิ่นก็หมุนหมุนหมุนไปหมุนไปหมุนไปนะ หมุนไปมันขึ้นตัวเลข ไปจุด ไปจุดปุ๊บ เพิ่นก็แนมเห็นเลยนะตัวเลขตัวแดงครึ่งๆเลยเพิ่นว่านะ
ตัวใดแม่บัว
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
แม่น
อืม
เลขเลขอันนั้นเพิ่นนั่น สองเก้า
เลขสองตัวนั่นสองเก้า
แม่นเลขออกสลากนั่นสองเก้า
แต่ว่าสามตัวนั้นห้าหนึ่งหก
แม่น
อืม
หม้องกองสลากมันเป็นเลขมันสิเป็นเลขมันบ่ล่ะ ผู้นั้นจับผู้นี้จับ เฒ่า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 พ่อนั่นเป็นคนจับ เป็นคนยี่สิบเก้า
พอพอจันนั่น
แม่น
ตาจัน
ตาจันล่ะไปจับเลย
<laughs> โอ้เพิ่นให้เขาเขาให้เพิ่นไปจับ
แม่น
อ๋อ
เพิ่นน่ะไปจับเลย จับเพิ่นก็หมุนไปหมุนมาเพิ่นก็จับเพิ่นก็เฮ็ดหม้องหยุดนั่นล่ะ หยุดเลขเพิ่นสิเอานั่นล่ะ
ยี่สิบเก้า
แม่น
อืม
อันนี้ก็ตัวแดงคือกัน
แต่ว่าสามตัวนั้นเขาเจ้าเป็นคนออกเองเขาเจ้าหมุนเอง
แม่น แม่น
อืม
เลขอันสามตัวเขาเป็นคนหมุนเองแต่ว่าเลขสองตัวนี่เพิ่น หมุนเองเลยนะเขาให้เพิ่นหมุนแนวเพิ่นไปนั่งใกล้เขาแม่นบ่ล่ะ
อืม เออ
เพิ่นก็เลยว่ามาตาตามาอันหมุนกันน่ะเจ้าว่าซั่น
อืม
เพิ่นเป็นที่คนที่ยี่สิบเก้า นะ
อืม
เลขเพิ่นน่ะ บัดเพิ่นก็ได้แล้วเพิ่นก็มาได้บัดนี้ เพิ่นก็ขึ้นมาคือเก่าแล้วขี่เกียนขึ้นมา บ่บ่ได้ย่างคือเก่าขี่เกียนขี่ไปขี่มาล่ะขี่
แต่ว่าก็มีอยู่บางบางเที่ยวที่แม่บัวเว้านี่บางเที่ยวมันก็ขี่เกียนไปอีหลี
แม่น
บางเที่ยวก็ไปนำคุณยายตอนนั้นก็ขี่เกียนไปคือกัน
ขี่เกียน งวดนี้ไปผู้เดียวเลย
บางเที่ยวก็ย่างไปแต่ว่าเที่ยวนี้ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวขี่เกียนไปผู้เดียวเลย
อืม
นั่น
ขึ้น
นั่นเกียนก็พัดเอาเองไปผู้เดียวอั่นซะ ขี่เกียนลงไปโลด ผู้เดียวเพิ่นนั่นล่ะ
เออ
ไปเพิ่นก็ไปนั่ง กองสลากเลยล่ะไปนั่งข้างๆเขา ทั้งรุมนี่มีคนหลายเต็มหนึ่งว่าซั่นซะ
ก็สิคือกันกับบ้านเฮาเด้อเนาะ
แม่นก็คือกันนั่นล่ะที่เพิ่นเขาเจ้าไปนั่งเบิ่งอั่นเขาเจ้าหมุนแม่นบ่ล่ะ
แต่ว่าก็แปลกได้ ตาจันไปเอามาคูเทื่อมีแต่ไปเอาอยู่เมืองลุมก็แปลกอยู่ มันเป็นเป็นหยังคือว่าเป็นเอาไปมาจากเมืองลุม แทนที่จะไปกองสลากประเทศไทยบ่แม่นได้แต่มาออกมันถือประเถือกเนาะ
แม่น
มันมันถือว่าบ่บ่ถือตรงเป๊ะแต่ว่ามันก็บางครั้งก็คืออย่างงวดที่ผ่านมาล่ะห้าเจ็ดเก้า อย่างบ่เที่ยงบอกเลขเพิ่นจะซื้อขึ้นสิลงในแต้มหนึ่งคันขึ้นเลขหลักสิบจากเลขเจ็ดเป็นเลขแปดก็เป็นแปดเก้า ถ้าซื้อขึ้นเอาซื้อขึ้นตัวท้าย หลักหน่วยมันซื้อขึ้นบ่ได้แล้วมันต้องซื้อลงอย่างเดียวเนาะ สิเป็น แปดศูนย์มันก็เป็นไปบ่ได้มันต้องเป็นเจ็ดแปด
แม่น
มันต้องซื้อลงก็เป็นเจ็ดแปดถือทั้งล่างทั้งบน อ๋อ
ไป
ได้แล้วก็มาเลย
ไปแล้วมาเลยเพิ่นว่าเอามาให้เด้อมันงวดนี้มาเลยเอาเลยเต็มมักเลยเอาเลยล้านเปอร์เซ็นต์โลดเพิ่นว่าเพิ่นว่า
เพิ่นว่า เอาเต็มมากโลด
เอาเต็มมากเลยเอาโลดล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้ว่าซั่นซะเพิ่นว่า
อื ม ห้าหกห้าหนึ่งหกกับสองเก้า
อืมเอาคักๆโลดว่าซั่น
อืม อืม
ล้านคูณล้านเพิ่นว่านี่ล่ะว่า
หลานคุณหลาน
เออคักเด้งวดนี้
โอ้หลานคุณหลานเบิ่งครับผมท่านผู้ชม ห้าหนึ่งหกกับสองเก้าเนาะเอาแม่บัวยกกับพี่น้อง ห้าหนึ่งหกสามตัวครับผมข้าเจ้าเป็นคนออกแต่ว่าตาจันไปนั่งซ่อมออกคักๆเอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะแต่สองเก้านี่ตาจันเป็นคนไปออกเองไปเอาเฮ็ดเองวันซะ ไปมากตัวใดชุดใดลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งเก้า พอหกกับเก้าเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ สองเก้าสองหก เพราะว่ากลับหัวขึ้นมันก็เป็นเลขหกอ้ออันเป็นเลขเก้าหันหัวลงเป็นเลขหก เอาลองเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม ขึ้นแต้มลงแต้มน้ำแน่ล่ะพอจะเป็นหนึ่งเจ็ด <laughs> แต่ว่าหนึ่งหาก็มีอะไรนี่เนาะน้าไม่บัวเนาะเพราะมันหาหนึ่งหก
แม่น
ห้าหนึ่งหกถ้าเป็นหนึ่งหาจังสิมันก็มีอยู่ในนี่หมุนเหรียญในนี่แต่ว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่มีเนาะครับผม หนึ่งเจ็ดบ่มีเอาไปมักตัวไหนก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองล่ะครับผมพอเที่ยงเองก็ติดตามให้แกเป็นแนวทาง เพราะว่ากับมันจะมาหลายคนหลายท่านยังรอตัวเลขจากพี่ตาจันอยู่หลายคนอยู่เนาะเพราะว่าเลขเพิ่นถึงว่าบ่ตรงเป๊ะมันก็เข้าแบบว่าก็บอกจังบอกไปล่ะครับผมขึ้นลงแต้มหนึ่ง ไปมากลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมสุดท้ายนี่ท่านได้มาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคเด้อครับผมให้ถือสามตัวตรงๆกับเลขพี่ตาจันเนาะครับผมเนาะห้าหนึ่งหกสองเก้าให้ถือกลางเต็มๆได้มีเงินมีคำสุขสุขคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันล่ะคือเก่าล่ะครับผมท่านผู้ชม พอเที่ยงใดของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาซอยขายสีพึ่งน้องช้างผู้ใดใดไปแล้วก็โทรกลับมาบอกโอ้ยขายของดีดีว่าสันบางคนถือเลขสามตัวก็มีครับผมท่านผู้ชม ผู้ใดได้ไปใส่ขาใส่ขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปู่เลยครับผมขอบคุณหลายๆครับแม่บัวขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณค่ะ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลงหรือว่าเอาไปซอยขาซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันไม่คุ้น
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา